ต้องขอบคุณณนนท์กับจุงแหละเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันก็แบบเป็นหนังยากด้วยแล้วเอาจริงยาวมากแล้วก็คิดว่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะชอบ
ยาวมาก อืม
ก็เลยชวนมานะก็เลยชวนมาแล้วเป็นไงบ้างคะทำงานร่วมกันระหว่างณนนท์กับจุง
ดูเพลินมาก
ดีไหมสนุกไหม
หนุกดีครับหนุกดีหนุกดีหนุกดี
ดี
ทำไมอ่ะ
ฮะ อ่ะดีดีดีครับดี ก็ดีใจดีใจไม่เคยทำงานกับณนนท์มาก่อนก็วันนี้ก็ได้มาทำงานร่วมกันก็หวังว่าจะมีโอกาส มีงานด้วยกันอีกใช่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 
ครับ
ทำไมจุงดูแบบว่า
นั่นเดี๋ยวผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นอะไรของผมวะเนี่ย
ไม่คือ
มา
มันดูเกรงอ่ะ
นั่นเดี๋ยวผมก็งงเหมือนกันแล้วข้างบนก็คือเดินมาพอผมเดินไปเข้าห้องน้ำมาผมเดินมา พี่นุ๊กบอกว่าจุงกลัวโดนนั่นกลัวโดนนั่นต่อย
อะไรนะ
อะไรนะครับ อ๋อเมื่อกี้หาขวดรอทำปากฉลามแล้วครับใช่ฮะเมื่อกี้มีไม้ทีอยู่ตรงประมาณ อยู่ตรงหัวบันไดมองเรียบร้อยแล้วใช่
ไม่แต่ว่าน่ารักเนอะแล้วก็เอาถ้าเอาจริงคือ Friends Screening จะเห็นอย่างนี้ได้แบบค่อนข้างบ่อยที่เราแบบอาจจะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เห็นน้องๆแบบว่าสไตล์ดูหนังที่น่าจะชอบคล้ายๆกันก็อาจจะถูกชวน
ใช่
ใช่
กันมาได้แบบว่าคล้ายๆกันเนาะ
ไม่ก็ผมว่าเป็นจุงก็ถูกต้องนะเขาก็อยากกลับไปแต่งเพลงนะ
นี
นี่มันหนังมัน inspire คนนะ
่
เออแน่ครับเดี๋ยวใกล้วันเกิดแล้วแต่งเพลงวันเกิดไปเลยจบเออ
หนังมัน inspire คนมันถูกแล้ว เอ อโอ้ย
เอาจริงๆแล้วทำงานมารู้สึกว่าไม่เคยมีเพลงเป็นของตัวเองเลยนะแบบหมายถึงแบบที่ทำเอง
เฮ้ย R&B ง่ายอยู่แล้วไปเลย
อะไรเงี้ย ใช่ไหมได้ทำได้
สบาย
นี่
run โน้ต18ชั้นเนี่ยก็ run ไปเลย
ใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวรันไปถึงแนวนู่นเลยนะข้างหลังนู่นเลย
ถนัดอยู่แล้ว เออ
ครับก็ฝากด้วยนะครับผม ใช่ ไม่ถึงแบบเดี๋ยวจริงๆนะได้แบบรู้สึกว่าหลังจากดูหนังเรื่องนี้รู้สึกว่ามี inspiration ในการแต่งเพลง แล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนวของเพลงด้วยนะแบบมันจะมีความแบบ
อุ้ย
โอ้
วันนี้ผมมาดูหนังที่ SF กับนานนท์ จะโดนต่อยหรือเปล่า ผมไม่รู้แต่เล่นเกมมันก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย
ทำต่อไปถูกต้องแล้วแต่งเพลงมันอย่างนี้แหละทำต่อไปถูกต้องแล้ว
เออ
ถูกไหมถูกไหม
ใช่ใช่จริงเอ้าแต่งเพลงมันอย่างนี้จริงๆ
ถูกไหมถูกไหมเมื่อกี้โน้ตคืออะไรนะวันนี้ผมมาดูหนังกับณนนท์
แต่งเพลงมันอย่างนี้จริง
เออ
จะโดนต่อยหรือ
ๆใช่
ต่อยหรือเปล่า
เปล่า
ใช่แต่เมื่อกี้อาจจะโกงโน้ตนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มันเปิดกว้าง
อ่า
ใช่แต่งเพลงมันอย่างนี้จริงๆแต่งเพลงมันอย่างนี้จริงๆมันคือแบบเมโลดี้
ใช่ไหมต้องอย่างนี้ คือว่า
run โมๆแล้วเขา R&B อยู่แล้วเขาถนัดอยู่แล้วแบบคิดโน้ตอะไรสวยๆอ่ะ
คุณแต่งต่อจากเขาเมื่อกี้สิ วันนี้ผมมาดูหนังกับณนนท์
วันนี้ผมมาดูหนังที่ SF กับนานนท์
พอดีผมเป็น perfectionist ครับผมไม่กล้าทำอะไรที่คิดว่าทำไปแล้วไม่ดีนะฮะ
โอ้ย แกล้งเขาสุดๆเลย
งั้นคุณ
ให้หมายถึงว่าผมอ่ะ
งั้นไอ้ผมงั้นผม
เขาอ่ะลิฟต์มาได้ไงแต่ผมว่าคิดโน้ตไม่เร็วเหมือนเขาไง
อ๋
ใช่มันจะไม่ดีเท่า
อ๋อ
อ
เขาไง
นี่เขาคือชื่นชม
คือผมอ่ะมันสายล็อกไงผมแบบมันร้องแต่แบบตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ นี่นายแอบชมเราเนี่ย หยอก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 
กูคืนคำพูดกูทันไหม ไม่แต่เขาเมโลดี้เขาเร็วกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยสายด้วยสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยของผมมันจะแบบว่า ร็อก
เท่
ร็อกว้าคอแตกอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันอารมณ์แบบ ถ้าเป็นร็อกใช่ไหม วันนี้พวกผมมาดูหน้าที่ SF ครับเฮ้ยไม่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงก็ได้ทุกแนวเหมือนกันนะ
ได้ได้ได้
มึงก็ได้ทุกแนวเหมือนกันนะ
ได้ทุกแนวได้ทุกแนวจริงๆค่ายคือค่ายป้อนเพลงไหนมากูร้องตามสไตล์นั้นหมดเลย
มึงก็ได้ทุกแนวเหมือนกันนะ อะไรนะ
ค่ายป้อนเพลงไหนมากูเปลี่ยนสไตล์ไปมั่วเลย จริงนะ
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่ากูทำไม่ได้มึงทำเถอะ
เอา
ใช่ใช่
อันนี้เราเป็นศิลปิน RISER ด้วยกันนะเว้ย
อะไรนะ
เราต้องอยู่ด้วยกัน
กูจ้างเขาทำ
ไม่แต่อัลบั้มดีนะ
อะไรนะ
อัลบั้มดีนะเขาลองไปฟังอยู่
ใช่ครับใช่ครับของเพื่อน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 
ฮะ
ฝากอัลบั้มเพื่อนณนนท์ด้วยเนาะแล้วก็ฝากแจสเปอร์ด้วยนะ
ของเพื่อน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  ครับ ใช่ครับแจสเปอร์ครับแจสเปอร์เขาเต้นเดือดอยู่แล้ว
นะ
อ่า จริงๆนั่นหมายถึงณนนท์ใช่ไหมครับ เออขอให้ไรอีกอ่ะโหย ไม่เป็นไรผมว่าเดี๋ยวมีโอกาสแน่นอน
คือทุกคนฮะ เดี๋ยว ทุกคนฮะ สวรรค์ให้ความสามารถเราไม่เหมือนกันนะฮะดังนั้นไม่ใช่ว่า มันทำได้ แล้วผมจะทำได้นะฮะ
ทำได้
จริงๆอ่ะ
ณนนท์เก่งอยู่แล้วใช่ไหม ร้องเพลงก็ดีเต้นก็ได้หน้าตาแหมดีโอ้โหทำผมสีนี้มาโอ้โหโคตรโคตรโคตรดีอะอย่างแบดอะโคตรเท่อะ
เอาจริงนะจูเหมือนเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาก
เออ
ที่ขึ้นมาแทนทุกคนอยู่ตอนนี้แต่จริงก็คือน่ารักแล้วจริงอ่ะ คือรอบเนี้ยพลาดอย่างเดียวคือถ้าจุงชนะ มันมีรางวัลไว้ให้
อืม
อ๋อเหรอ
แต่บังเอิญ นั้นนนท์ดันชนะไง
เอาเหรอ
เหรอ
พี่ก็เลยไม่มีการทำโทษแต่ถ้าจุงชนะมันจะมีการทำโทษเกิดขึ้น
เอารอดแล้วดิรอด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอาจต้อง rematch กันอีกสักรอบหนึ่งนะจุงนะเพราะว่าอันนี้พี่มินก็ตามแบบ
ได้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 
ได้
กติกาที่แอบช่วยไป
ตายแล้ว
เอางี้ดีกว่า
แล้วแต่ว่า
มาทั้งแจสเปอร์มาเลยผมคนเดียวผมไม่กลัวอยู่แล้ว
โอ้ย กูว่าเจสเปอร์มาก็แพ้แน่นอนว่ะ ยิง
โอเคมาเล่นเดี๋ยวให้ณนนท์กับพี่จุงไปถ่ายรูปกับแฟนๆค่ะลูกเชิญเลยค่ะ
ครับครับ โอเคเห็นหน้าทุกคนนะครับ โอเค
ทุกคนครับ
อ่ะสนุกขนมขึ้นมานิดนึง
ซ้อมก่อนหรือซ้อมก่อน
ทุกคน3 2 1โอเคนะ เอา
แป๊บหนึ่ง3 2 1เราพูดว่าอะไรอ่ะ3 2 1เราพูดว่าอะไร
อะไร 3 2 1ก็ให้ทุกคนเหมียวไม่ใช่เหรอ เหมียวเดียวเหรอ
ไม่เดียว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 
ทุกคนจะพร้อมกันเหรอคะ
จะพร้อมกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้
อ่ะงั้น พี่จุงจะนับหรือว่าจะให้พี่มินนับ
ให้พี่กันนับให้ไหม
อ่ะพี่นั่งเลยครับ
โอเคพี่กันนับ1
โอเค
2 3แล้วก็เมียวอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้พี่มีเพิ่มให้รบกวนว่านี่ณนนท์จุงเมียวมันเลยจบได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจบไม่ได้
เหมียวเหมียวเหมียว
โอเค
ณนนท์จุงโอเค
ณนนท์จุงเหมียวเฮ่โอเค
ณนนท์จุงเมียว
เฮ้ยไม่เอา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 เอาจุงณนนท์โอเค
แป๊บนะ
ยังไง มันขัดใจตรงไหน
ไม่ แป๊บนะ มึงติดนิสัยคนในค่ายมาเยอะไปแล้วนะ
เขายอมเหมียวแล้วคุณต้องยอมเขาอ่ะพอณนนท์ยอมเหมียวแล้วทุกคนณนนท์จุงเหมียวนะคะ
โอเค
โอเค
อ่ะ พูดให้ชื่อตรงกันนะณนนท์จุงเหมียวนะ
ณนนท์จุงเหมียว
อ่ะนับให้นะ1 2 3
ณนนท์
เฮ้
ว้าว
แม่
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบั
บ
ครับขอบคุณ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 
คุณณนนท์ขอบคุณจุงนะ
เย้
ครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะใคร
ครับ
ขอบคุณครับ
อินไปดูไปฟังเพลงบ๊อบดีแลนต่อได้นะดีงา
เอ
ได้ครับ
มมากๆฟังแจสเปอร์ต่อด้วยแล้วก็ฟังเพลงของเพื่อนณนนท์ด้วยนะค
อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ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 
โอเค
ฝากด้วยนะครับฝาก
สวัสดีครับ
ขอเสียงมือกับสองหนุ่มด้วยนะฮะ
เจ้าความรักนะครับ
สวัสดีครับเจนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจนครับเจนครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายในเมลที่เมลที่